อีเกิล เนชั่น แมปมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงบ้างไปดูกัน ซื้อขาย โอ้โห พี่รู้จักที่ขายมอเตอร์ไซค์ไหม นักขี่ม้า เขาน่าจะไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องไปหาเอง อ๋อ เขามีมอเตอร์ไซค์กันหมดเลย นั่นใช่ไหมที่ขายมอเตอร์ไซค์ ผมเสกมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ผมยังไม่ได้ซื้อ นี่คือร้านมอเตอร์ไซค์ที่ระบบนั้นค่อนข้างที่จะ crash นิดนึง ซื้ออันนี้ โอ้ ว้าว เท่มากเลย โอเค เราจะเอาไปปรับแต่ง เหมือนจะยังปรับแต่งไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะไปซิ่งกันเลยดีกว่า โอ้ มัน มัน มันโค้งยาวเหลือเกิน Let's go แมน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  เกียร์แค่นี้ก็แรงแล้ว ลองดูอีก นี่ เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า โอ้โอ้โอ้จะชน จะชน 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 โอ้โชสแล้วขับแค่นี้แหละ ขับเร็วกว่านี้มันอาจจะเข้าป่า เพื่อนเขามาทำอะไรกัน ลองเข้าป่ากันดูนะครับ มันจะมีอะไร มีบ้าน มีบ้านด้วยทุกคน แต่แน่นในไม่มีอะไร มีทั้งแอร์ มีทั้งแอร์แท้ๆ โค้งยาวเหลือเกิน อุ้ย แก๊งอะไรเนี่ย ในนี้มีบ้านของแก๊งอะไรสักอย่าง โอ้ ขาเข้าได้แต่หัวเข้าไปได้ เอ้ย เพื่อน <laughs> ชนขนาดนี้เลย โอ้ ด้านบนมีอะไรไหม ไม่มี ไปกันต่อครับ เขาบอกว่าผมเป็นเฟอร์รี่ แล้วเขาก็ใส่เสื้อมาซี่บีช เมซี่ อย่าเข้ามาใกล้ผมนะ ก็ต้องเป็นโรนัลโดเท่านั้นถึงจะคุยกับผมได้ <laughs> ไปกันเลย ผมต้องทำการวิ่งหนี แต่เขาขับมอเตอร์ไซค์เซลไปมามาก แต่เขาก็ตามผมมา โอเค เราจะไปชมหมู่บ้านกัน ร้านค้า เข้าได้ เย่ มีของขายไหม ไม่มี มี มี มีทางเข้า มีแป้ง มีเหมือนขนมอันเดียวเอง สองสามอันในร้านนี้ ร้านเดียว เออ มีอีก แต่ว่าหยิบไม่ได้ด้วย โอ้โน น้ำมัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบไปปั๊มน้ำมันแล้ว เมซี่ไม่ตามมาแล้ว เพราะฉะนั้น ปลอดภัย แต่ร้านปั๊มน้ำมัน อยู่ตรงไหน ไหน ว้าว โอ้ อยู่นู่น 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 โอเค let's go ระบบ ระบบแหลกมาก ระบบร้านค้า ทำมาไม่ดี แมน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 เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน กด G กดกลาง ว้าว ระบบทันสมัยอย่างหนักหน่วง โอ้โห แพงมาก แพงมาก ห้าสิบดอลลาร์ ถ้าห้าสิบบาทในไทยก็ดีนะ แต่นี่ห้าสิบดอลลาร์ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปกันเลย จะไปไหนต่อดี เรายังยังไม่เห็นเลยว่าความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูกัน หกร้อยแปดสิบเจ็ด แรงมาก มอเตอร์ไซค์ โอ้โห ยิ่งกว่ารถหนึ่งคัน ผมเลย ผมเลย ผมเลยบ้าน มีบ้าน มีร้านค้า เดี๋ยวเราแวะร้านค้าก่อน มันน่าจะมีของกินเพียบแน่ ไม่มีของกินแล้วก็เข้าไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามมันจะต้องมีของกินแน่นอน โอ้ บ้านหลังนี้ต้องมีของกินแน่ เข้าได้ไหม เข้าได้ เป็นแก๊งอีกแล้ว มีกี่แก๊ง ถึงมีแก๊งแต่ไม่มีแก๊งเป็นตัวเป็นตน แต่ไม่มีของกิน ไม่มีคาเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าทำมาดีนะ รายละเอียดบ้าน แต่เสียใจไม่มีภายใน ถ้าทำภายในอีกน่าจะทำเกมอีกกี่ปี เหมือนจะทำเป็นบาร์นะ ดูสิ แต่ว่ายังไม่เสร็จ แต่โรงจอดรถใหญ่มาก เหมือนแบบว่าจะประชุมแก๊งอะ ประมาณสาธารณะแบบให้ผู้เล่นมารวมตัวกันเยอะๆที่นี่แล้วก็คุยกัน ก็สร้างแก๊งอะไรสักอย่างผมเดาไปนะ โอ้ แบบว่าคนเท่ๆรวมตัวกันเป็นกลุ่ม โอ้ ร้านขายปืน ว้าว ดูสิ เข้าไม่ได้ ยังไม่เสร็จ ในที่สุด มีที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านอาหาร อู้ มีที่สั่งด้วย น่าจะเข้าได้แน่ อ้าเบล อันนี้ผ่านหลายรอบแล้ว เป็นโรงพยาบาล ว้าว คนสร้างกี่คนเนี่ย แต่ว่าทำมาดีอยู่นะดูขึ้นในแผนที่ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ ถ้าสร้าง เสร็จน่าจะแบบ amazing time จะขับให้มันเร็วๆเลย เกียร์สี่เกียร์ห้าห้าเกียร์หก ปู แรงมาก ว้าทำไมผมก้ม โอ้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 ผมว้าวเท่มาก การประชุมเชิงปฏิบัติการกำหนดเอง ที่กำหนดเองหมายความว่าไง ภาษาเลือน โอ้ ผมว้าว ปรับรถได้ โอ้โห ทำมาเจ๋งมาก ห้าร้อยดอลลาร์เลย ซื้อ อ้าว ซื้อและออกมาเลย โอ้ อันนี้มีมือได้ไง ผมไม่มี น่าจะปรับได้แค่สีตรงนี้เนี่ยแหละนะ โดยรวมก็เป็นแมปที่ พอผจญภัยได้ไกลอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ก็คงใช้เวลาพอสมควร แต่ว่าแมปก็ยังไม่ค่อยจะเสร็จเท่าไหร่นะครับ กับระบบ ร้านค้าที่ค่อนข้างที่จะออกมาแหลกใครอยากจะลองมาขับมอเตอร์ไซค์เล่นนะครับ ก็คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันครับผม